ในช่วงเวลาปิดเทอมแบบนี้นะคะผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะพาเด็กๆนะคะไปทำกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าหาประสบการณ์นอกห้องเรียนนะคะแต่ว่าจะมีที่ไหนที่ถือว่าเป็นที่เที่ยวเด็ดๆที่เด็กไม่ควรพลาดในช่วงปิดเทอมวันนี้เรามีมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com แนะนำที่เที่ยวปิดเทอมเด็ดๆ ไว้ให้เด็กๆ ได้ปลดปล่อยจินตนาการออกนอกห้องเรียนกันดังนี้ เริ่มต้นกันที่ Dinosaur Planet ตั้งอยู่ภายในศูนย์การค้า M District ซอยสุขุมวิท 22 ภายใต้คอนเซปต์ Beyond Nova in the Heart of Bangkok ดาวดวงใหม่ใจกลางกรุงเทพ อัดแน่นไปด้วยความบันเทิงแหล่งเรียนรู้โลกล้านปี เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ที่เสมือนกับว่ามีชีวิตจริง แถมยังได้ใกล้ชิดสัมผัสตัวเป็นๆ พร้อมกับตื่นตาตื่นใจไปกับเทคนิคการนำเสนอที่ทันสมัย และการแสดงโชว์สุดอลังการ นับเป็นที่เที่ยวต้อนรับปิดเทอมของเด็กๆ แห่งใหม่ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว Sea Life Bangkok Ocean World ศูนย์การค้าสยามพารากอน เด็กๆ จะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์โลกใต้ทะเล รวมถึงสัตว์หน้าตารูปร่างประหลาดที่หาดูได้ยาก แถมยังได้สัมผัสประสบการณ์ใต้ท้องสมุทรในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 13 โซน แต่ละโซนถูกออกแบบขึ้นเป็นพิเศษ ภายใต้แนวคิดการจำลองบรรยากาศเหมือนเดินอยู่ใต้ท้องทะเล และพลาดไม่ได้สำหรับกิจกรรมให้อาหารปลากระเบนด้วยมือเปล่า รวมถึงการแสดงโชว์จากบรรดาสัตว์แสนรู้ที่ทำให้ทุกคนต้องมีรอยยิ้ม ท้องฟ้าจำลองยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และแหล่งเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และภูมิศาสตร์สุดคลาสสิก ซึ่งในปัจจุบันท้องฟ้าจำลองได้ปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ ให้ดูทันสมัยมากขึ้น เด็กๆจะได้ท่องไปในห้วงอวกาศ เรียนรู้ระบบสุริยะ ดวงดาว รู้จักโลกของเรามากขึ้น โดยเครื่องฉายระบบดิจิตอลความละเอียดสูง คมชัดมากขึ้นกว่าเดิม ขณะเดียวกันยังให้ความรู้สึกเชิงลึก ภายใต้แนวคิด สนุกวิทย์คิดเลินเพลินดวงดาว ที่จะทำให้เด็กๆรู้ว่ายังมีความมหัศจรรย์อีกมากมาย ซ่อนอยู่ในห้วงอวกาศของเรา Toy Museum ปากเกร็ด พิพิธภัณฑ์ของเล่นของสะสมจากการ์ตูนและภาพยนตร์ ที่เกิดจากความตั้งใจของเจ้าของที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจ และแบ่งปันความสุขให้กับคนที่ชื่นชอบตัวการ์ตูนและของเล่น นอกจากความเพลิดเพลินที่เด็กๆจะได้รับแล้วนั้น ผู้ใหญ่ก็พลอยได้ระลึกความทรงจำเก่าๆ ในสมัยอดีตด้วยเช่นกัน ภายในแบ่งเป็นโซนต่างๆ เช่นโซนนาโนบล็อก ตัวต่อขนาดจิ๋วและสิ่งของขนาดเล็ก กันดั้มหุ่นยนต์รบอวกาศ บาร์บี้ ราชินีแห่งตุ๊กตาหญิง ในจินตนาการของเด็กหญิงทั่วโลก และฟิกเกอร์อเมริกันฮีโร่เป็นต้น สุดท้ายพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติปทุมธานี ที่เที่ยวที่จะเปิดประสบการณ์การเรียนรู้โลกวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กๆ โดดเด่นด้วยลักษณะอาคารทรงลูกเต๋า3ลูกเรียงกัน ซึ่งมาจากพื้นฐานความคิดที่มองว่าในโลกวิทยาศาสตร์ ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ นิทรรศการที่จัดแสดงอยู่ภายในนำเสนอในรูปแบบที่ให้เด็กๆ และผู้ใหญ่ สามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจได้ด้วยการสัมผัส ทดลอง ร่วมแสดง และตอบโต้กับชิ้นงานบนพื้นที่กว่า 6 ชั้น ซึ่งหากต้องชมให้ครบ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-4 ชั่วโมง ซึ่งไม่ต้องกังวล เพราะที่นี่มีมุมนั่งพักผ่อน และอาหารเอาไว้ให้บริการสำหรับคนที่เดินเที่ยวจนเมื่อยอีกด้วย Smart Biz เศรษฐกิจติดจอ รายงาน